นี่แหละ ต่อไปใครอ่ะ
สวัสดีครับ เตรียมกระเป๋าพร้อมแล้วใช่ไหม รองเท้าที่จะใส่เต้นมีครบหรือยัง เป็นอย่างไรได้พักผ่อนนอนหลับเต็มที่ไหม สวัสดีครับเดี๋ยวเข้าไปสวดมนต์มีอะไรที่ยังไม่ได้เอาออกมาอีก เอารองเท้าออกมา
ทำไมอย่างนั้นล่ะ
เอารองเท้าออกมาเอาของเก็บแล้วกระเป๋าไปวาง
เข้าปูนไม่ออกแล้วดิ
ไว้เลือกสีเองหรือเปล่าเนี่ยหรือสีมันมาเอง
มันเหลือครับ <laughs> ผมได้สีชมพู
ไอ บ้านน้ำตา มีเรื่องให้แบบนิดนึงก็ไหลแล้วอะอยู่ที่เนี่ย ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันอะนิดนึงอะไหลเลยอะ
ฮัลโหลไม่เปิดอยู่
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
หนาวเนาะ
แล้ว
มาอีกแล้วอ่ะ
เนี่ย
มันอะไร
เข่าลงข้าง
มาอีกแล้วอ่ะ
เดินแทบไม่ได้เลยจริงๆ
เท้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวตอนจะเข้าไปแล้วค่อยใส่
กับครูเปากับครูเปา
จะได้ไปนั่ง
ไม่เคย
ยังไม่ต้องใส่ก็ได้เดี๋ยวค่อยมาใส่ตอนออก
ครูเปา
เอามาเตรียมไว้ก่อนเท่านั้นแหละ เอ๊ะตุลูได้เปลี่ยนเป็นรองเท้าส้นสูงแล้วใช่ไหมเอ๊ะเพลงนั้นอ่ะ เนี่ยถ้าไม่ได้เลยแย่เลยอ่ะ มันไม่สวย
ยังไม่ได้มองเสียงเลย
อะไร หนาว อ๋อมันยังไม่มีเสื้อหนาววันนี้ใช่ไหม
ตื่นโลก
อะไร อะไร
พี่ภูมิเขาพี่ภูมิบอกทำเป็นง่วงนอนดูตาพี่ภูมิ
แหมเมื่อกี้ดูหน้ายังยับอยู่เลย
นี่อยากจะบอกว่าเมื่อคืนนอนกันกี่โมง
ประมาณตี 2
ไม่ถึง
ตี 1ครับ เอาเลยครับ 2 กว่า
กว่านั้น
ผมว่าอะไรนอนแป๊บเดียวเอง
กว่านั้น
โอ้ตี 1
โหนี่มัน
คือตอนที่บอกว่าจะมาขอบคุณจะมาขอโทษกันเนี่ย ถ้ารีบอาบน้ำมา <laughs> มันก็จะเร็ว ไปใช้เวลาในห้องน้ำนานมาก
ผู้ชายอะค่ะไม่รู้เป็นไรทำอะไร
ไปออกกำลังกายในช่วงนั้นก็ไม่รู้นานมาก
รอยอ้วนครับไอตอนนานสุด
ไม่ใช้กระเป๋าสีชมพู
เราก็จะรอดูนู่นนี่ต่างๆนานาแต่ว่าสรุปแล้วก็ไม่ไหว ก็ลาก่อนเด็กๆบ๊ายบาย จริงๆดึกดึกดึกแบบว่าดึกแบบว่า ดูนาฬิกาแล้วก็เอ้าวายตายละ
จะเหมือนนอนสบาย
อะไรนะ ทำไม เอ้าก็มองกันเลยยิ้ม
ไม่หายไปแต่คนหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวมา เกือบแล้ว
จุกจุน
อยากหารองเท้าใหม่ให้ใส่มากเลยเดี๋ยวดูกัน เกลียดอีรองเท้าในบ้านอันนี้มันดังมากเสียงเฟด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 
แล้วก็เล่นได้ เขามีเปลี่ยนรองเท้าเนาะเขารู้เลยว่าใครมา ตอนนั้นนักเรียนมา
เดี๋ยวเขาไปไหว้พระก่อน
ใช่เหรอ
ใช่ โอ้เดี๋ยวมาไปอะไรล่ะ
ชีวิต ต้องครับ
ครับ ลุคนี้แหละ
ใช่ไหมต่อไปนี้พี่ภูมิ
เอาวันนี้เสื้อมันไม่เป็นธีมแล้วเหรอเมื่อวานมันยังเป็นเลย
สลับกันครับ
เป็น
ครูก็จะเคยเห็นแล้วเป็นคนนี้
เสื้อปูนเสื้อปอนเสื้อเดียว
เสื้อสวยเขาบอกว่าปีนี้เสื้อใส่คุณ
ก็จัง
ใครนะ
ปูมันจะได้แต่งตัวดีตลอด
ทำไมอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ให้เขาได้แต่ตัวดีๆตลอดจะบอกว่าเสื้อผ้ามันก็งั้นๆแหละแต่ว่ามันอยู่ที่ไม้แขวนเสื้อต่างหาก คือต่อให้ได้เสื้อที่คิดว่าสีสันมันไม่สวยเท่าอ่ะไปอยู่ในไม้แขวนเสื้อดีมันก็ดี
อันนี้ก็ดู
แม็กดูไว้นะ
อะไรนะ
เกาหลี
ใส่
อะไร
เกาหลีบีเวอร์
เกาหลีเยอะ
ใส่ชุดเต็มใส่ชุดเต็มให้
อ๋อนี่ข้างในมันก็ยังเป็น ธีมเดียวกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วคืออะไรการที่ผู้หญิง
แล้ว
สีเดียวกันหมด
ทำไมไม่เหมือนล่ะ
สีไหม
แล้วคืออะไรเนี่ยหมวยเอารถยางเลยมัน
จะมีเมียทุกวันที่ไม่เหมือนคนหนึ่งจะมีคนหนึ่งที่ไม่เหมือน
ไม่
ที่ไม่เหมือน
ใช่
อย่างนี้มันก็คือเซตเดียวกันใช่ไหมแล้วก็มีคนหนึ่งที่ไม่เหมือน
เห็นดิถึง
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเหมือนเกือบอ๋อสองคนเหมือนกันแต่มีคนหนึ่งที่ไม่เหมือน
เหมือนค่ะเหมือนอยู่ข้างในค่ะ
แต่ก็จะอยู่ในโทนเดียวกัน
อ๋อ
เหมือนเสื้อเหมือนกัน
อ๋อ
เอ๊ะ
เพราะเวลาดูอ่ะมันจำง่ายดีเวลาดูลางๆหลีๆตาดูจะเห็นว่า กลุ่มไหนซ้อมกลุ่มไหนซ้อมเพื่อจำจากเสื้อนี่แหละพร้อมแล้วใช่ไหมไป
ไป
ไปไหว้พระยังไม่เอากระเป๋า
คือเรากระเป๋าไปไหน นี่ไงจะเอาแขวนไว้จะได้ไม่ตก
เอารู้จักบ้าน
ห้องนี้อุ่นกว่าข้างนอกนะ
ยังไม่ล้างหน้า
ก็มาถึงวันเสาร์อีกแล้ว วันที่ ไม่รู้ว่าจะกลับมาครบหรือเปล่า คือสมัยก่อนอะวันเสาร์มันเป็นวันที่ต้องล่ำลาจากจริงๆมันคือวันที่เดี๋ยววันอาทิตย์มันก็จะอยู่ไม่ครบแล้ว แต่ว่า เราก็โชคดี ในปีนี้ที่ในสัปดาห์แรกทุกคนก็ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาได้อยู่กันครบถ้วน ได้ทำความรู้จักกันอีก อาทิตย์หนึ่ง ได้มีมิตรภาพที่ดีๆต่อกันซึ่ง ถ้าออกไปสักอาทิตย์แรกมันก็จะยังไม่รู้จักกันมากดีพอใช่ไหม แต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็ได้คุยกันเมื่อเช้านี้ก็ได้คุยกันอาจจะยังไม่หมดเดี๋ยวมีเวลาก็ไปต่อใน ห้องสแตนบายแล้วกันแต่ว่า เดี๋ยวเข้าไปเนี่ยวันนี้โปรแกรมการซ้อมมันจะแน่นไปหมด เพราะว่ามันต้อง blocking ทั้ง ตัวนักแสดง กับ เวที แล้วก็ไฟ กับนักแสดงและเวที และการซ้อมใหญ่ที่อาจจะต้องใส่คอสตูมด้วยใช่ไหม เพื่อให้ดูว่ามันมีข้อเกะกะไม่เกะกะตรงไหนแล้วก็ต้องรีบทำต้องตั้งใจทำกันเพราะว่าเวลามันกระชั้นมากทุกสิ่งอย่าง จะได้มีเวลาแต่งหน้าทำผมในตอนเย็น แล้วก็ช่วงแต่งหน้าทำผมมันเป็นช่วงที่เราก็ต้องแยกกันทำไม่ได้คุยกับใคร ก็อยากให้ทำสมาธิ อย่างเสาร์ที่แล้วเนี่ยถ่ายละครไปแล้วก็เปิดดูไป ก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้ก็จะไม่ค่อยมีสมาธิกันเท่าไหร่จะคุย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 กัน ทีนี้อยากให้ออมเสียงบ้างคุยได้ ไม่ได้ห้ามแต่ว่า คุยแบบ น้อยๆหรือด้วยเรื่องที่เป็นสาระอะไรบ้างเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องใช้เสียงสำหรับการแสดงในคืนนี้ก็ให้ระมัดระวังตัวเองไว้กันละกัน เอาละวันนี้เราก็ได้มารวมกันอยู่ที่นี่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไหว้พระขอพรพระขอพรพระพิฆเนศจะได้ออกไปทำโชว์ของเราให้ดี นะ แล้วก็มาสวดมนต์กัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกราบ สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
สันทิติโก
สันทิติโก
อากาลิโก
อากาลิโก
เอหิปัสสิโก
เอหิปัสสิโก
โอปนยิโก
โอปนยิโก
ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ
ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยะทิฏฐังจตาริ
ยะทิฏฐังจตาริ
ปุริสยุคานิ
ปุริสยุคานิ
อัฏฐปุริสปุคลา
อัฏฐปุริสปุคลา
เอสะภควโตสาวกสังโฆ
เอสะภควโตสาวกสังโฆ
อาหุเนยโย
อาหุเนยโย
ปาหุเนยโย
ปาหุเนยโย
ทักขิเนยโย
ทักขิเนยโย
อัญชลีกรณิโย
อัญชลีกรณิโย
อนุตตรังปุญญเขตตังโลกสาติ
อนุตตรังปุญญเขตตังโลกสาติ
เราจะไหว้ขอพรพระพิฆเนศนะครับ โอม นะโมคเนสายะ นะมัชฌะหะ โอมนะโมคเนสายะ นะมัชฌะหะ โอมนะโมคเนสายะ นะมัชฌะหะ ขอพร ขอพรแล้วตอนนี้ก็ อีกบทหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ให้ทำแต่ว่าคราวนี้ก็อยากทำเพื่อให้ เราเป็นสุขในระหว่างที่เราไปเก็บตัวอยู่ในห้องสแตนบายก็เป็นบทแผ่เมตตาให้กับตัวเอง นะครับ อะหังสุขิโตโหมิ
อะหังสุขิโตโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข
ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข
อหังนิทุกโขโหมิ
อะหังนิทุกโขโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์
ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์
อหังอเวโรโหมิ
อะหังอเวโรโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร
อหังอัพยาปัชโยโหมิ
อะหังอัพยาปัชโยโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความลำบาก
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความลำบาก
อหังอนีโคโหมิ
อะหังอนิโคโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรค
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรค
สุขีอัตตานังปริหารามิ
สุขีอัตตานังปริหารามิ
ขอให้ข้าพเจ้ารักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ
ขอให้ข้าพเจ้ารักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ